ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียง พาพี่พาน้องเฮาชมบรรยากาศหน้าเซเว่นน้อยคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ใกล้เวลาใกล้สิปิดแล้วครับมื้อนี้ เปิดมาแต่เช้าเนาะพี่น้อง จนฮอดเดี๋ยวนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วครับ บรรยากาศหน้าเซเว่นน้อยของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งที่เก่าที่เดิมเนาะ เพิ่มเติมก็คิดถึงพี่คิดถึงน้องเฮาคือเก่านั่นแหละครับ เป็นกิจวัตรประจำวันของวิถีชีวิตพอเพียงแหละครับ ใกล้สิปิดอีกแล้วครับพี่น้อง ได้เวลาอีกแล้ว เปิดมาตั้งแต่เช้าเนาะพี่น้อง เซเว่นน้อยของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ บรรยากาศอยู่หน้าเซเว่นน้อย ที่เก่าที่เดิม หม่องหาเงินหาทองตั๊วพี่น้อง เปิดมาตั้งแต่เช้าแล้วครับ ใกล้จะได้เวลาปิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นธรรมดาครับ ค่ำๆจังซี่แม่บ้านเพิ่นก็ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ วิถีชีวิตพอเพียงก็นั่งเฝ้าเซเว่นน้อยเหมือนเดิมครับ ที่เก่าที่เดิม หม่องที่เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนี่แหละครับ หน้าก็มืดตื้อๆ ปิดหน้าร้านแล้วครับพี่น้อง เปิดไฟ เปิดฟืน เปิดไฟเนาะ ได้เวลาปิดร้านปิดซอง เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ ลูกค้าก็หมดพอดีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็บ่ได้ปิดหรอกครับ ลูกค้าเมื่อกี้นี่ก็เพิ่งมาซื้อของก็เพิ่งออกไปครับพี่น้อง ตอนค่ำเนี่ยอาจสิหน่อยแหน่จักหน่อย เพราะว่าทุ่มกว่าแล้วเนาะพี่น้อง เกือบ 2 ทุ่มแล้วครับ บรรยากาศอยู่เซเว่นน้อยเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้อง บางทีวิถีชีวิตพอเพียงเคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนั่นแหละครับ บรรยากาศโดยรอบเนาะพี่น้อง แบบง่ายๆครับ โชห่วยน้อยๆของวิถีชีวิตพอเพียง หม่องเสริมเติมแต่งรายได้นี่แหละครับ เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งก็หลายรอบหลายเทื่อแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็เอามาให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งอยู่คือเก่านั่นแหละ เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่เป็นอาชีพเสริมของวิถีชีวิตพอเพียงก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าเสริมเติมแต่งรายได้เฮาตั๊วพี่น้อง หลังจากที่เฮาเฮ็ดการเฮ็ดงาน เป็นอาชีพหลักเฮาแล้วก็ อาชีพพวกนี้ก็เป็นอาชีพเสริมเฮานั่นแหละครับพี่น้อง เฮ็ดให้เฮามีรายได้เสริมเข้ามาในครอบในครัวเนาะ เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ ร้านค้าน้อยๆของวิถีชีวิตพอเพียง ค่ำมาก็จังซี่แหละครับพี่น้อง โชห่วยน้อยๆ หาเงินหาทอง คือจั่งพี่จั่งน้องเฮาเคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนั่นแหละครับ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ เปลี่ยนกันกับแม่บ้านครับ แม่บ้านเพิ่นก็ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำตัวพี่น้อง ค่ำมาก็ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับ วิถีชีวิตพอเพียงเนี่ย มื้อนี้ก็หดน้ำต้นไม้อยู่ฮั้วอยู่สวนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แวบมา มาทำหน้าที่เป็นพ่อค้า เพิ่งจัดของไปเรียบร้อยเหมือนกันครับพี่น้อง จัดของไว้ถ้าขายมื้ออื่นเนาะ เปิดมายามมื้อเช้าสิบ่ได้จัดอีกครับ มื้อนี้ก็จัดไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเนี่ย ตรงไหนมันขาดมันนี่เฮาก็เสริมเติมแต่งเข้าไป มื้อเช้ามาเปิดก็สิบ่ได้ต้องมาเฮ็ด ต้องมา จัดของอีกเนาะพี่น้อง สินค้าเฮาก็ วางไว้ง่ายๆจังซี่แหละครับพี่น้องเนี่ย แบบง่ายๆเนาะ โชห่วยน้อยๆของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ เฮ็ดแบบง่ายๆบ่ยุ่งบ่ยากครับ แบบบ้านนอกคนอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งครับพี่น้อง อ้อมแอมอ้อมแอมแถวนี้เพิ่นก็มาใช้บริการดีดีครับก็ถือว่าเพิ่นให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีอยู่เฮ็ดมา7-8 ปี9 ปีแล้วตั้งแต่ปี2555จนฮอดเดี๋ยวนี้ก็ จักปีแล้วพี่น้องปีนี้ปี64ก็ปาเข้าไปปีที่9แล้วเนาะก็โอเคอยู่ครับพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว้นกับพี่น้องเฮาก็มาใช้บริการ ก็พอมีรายได้เนาะ ถึงแม้สิบ่หลาย ก็ถือว่า เสริมเติมแต่งรายได้เฮานั่นแหละครับเฮ็ดให้เฮาบ่ว่าง หลังจากเฮามีหน้าที่การงานปกติเฮาแล้วเฮากลับมาก็มาซอยแม่บ้านเพิ่น ปกติก็แม่บ้านเพิ่นดูแลครับวิถีชีวิตพอเพียงเองก็ มาซอยเพิ่นเป็นยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าเนาะเลิกการเลิกงานมาแล้วก็จัง ได้เข้ามาซอยเพิ่น เปลี่ยนกันสองเฒ่าอยู่นำกันครับป้องแป้งป้องแป้งอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สองเฒ่า ลูกผู้เดียวเนาะเขาก็ไปเรียนหนังสืออยู่เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้องเอ้ย ได้เมียบาดเฒ่าเนาะเขาว่า ลูกยังเรียนบ่ทันจบอยู่พอที่เกษียณแล้วจังว่าก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง สู้ชีวิตไปครับ เขาไปร่ำไปเรียนอยู่ก็มีแต่สองเฒ่าป้องแป้งป้องแป้งอยู่นี่ล่ะครับ สองเฒ่าเปลี่ยนกัน ปกติแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์วิถีชีวิตพอเพียงก็ไปทำงานเนาะ เคยนำเรียนพี่น้องเขานั่นแหละครับว่าวิถีชีวิตพอเพียงเองก็ มีโอกาสได้ร่ำได้เรียนแล้วก็ ทำงานก็รับราชการเนาะมันก็ เสริมเติมแต่งรายได้อีกส่วนหนึ่งเป็นลูกชาวไร่ชาวนาแต่ว่าก็มีโอกาสได้ทำการทำงานก็ เคยนำเรียนพี่น้องเขานั่นแหละครับเขาก็มีอาชีพหลักไปทางพุ่น ส่วนแม่บ้านเพิ่นก็ดูแล ครอบครัวอยู่จังซี่แหละครับพี่น้องเนี่ย เฮ็ดอาชีพเสริม ค้าขายไปนำเสริมเติมแต่งไป ก็ดีอย่างหนึ่งครับพี่น้อง เฮ็ดให้เฮาบ่ บริหารเวลาเฮาที่มีเนาะบ่ปล่อยเวลาให้มันทิ่มไปซื่อๆครับ มีเวียกมีการมีงานมีหยังเฮาเฮ็ดเสริมเติมแต่งไปทั้งหัวทั้งสวนทั้งบ่นั่นแหละครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเฮาไปปลูกบักนาวเฮาขายแหน่ ปลูกกล้วยปลูกหยังไปเสริมเติมแต่งรายได้เฮาถูกครับเฮ็ดให้เฮา บ่ว่างงานเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว้นเฮาก็มีรายได้เสริมเข้ามาในครอบในครัวเฮานำมื้อนี้บ่ทันได้รวมยอดอยู่พี่น้องปกติก็ประมาณ 3,000 4,000 5,000 นี่แหละครับแต่ละมื้อก็ได้ อาจจะได้บ่เท่ากันแต่ละมื้อก็แล้วแต่ว่า มื้อนี้หรือมื้อใดที่พี่น้องเข้ามาใช้บริการอาจสิน้อยสิหลายก็บ่เท่ากันแต่ส่วนมากก็อยู่ประมาณ 3-4 พัน 5,000 ก็อยู่นี่แหละครับพี่น้องเป็นร้านค้าน้อยๆอยู่กลางทุ่งกลางทาเนาะ หารายได้เสริมต่อพี่น้องหลายคนเพิ่นว่ามีหยังเฮ็ดก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องไง อยู่กับเพื่อนกับซ่านเขาบ่ได้ บ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อบางเทื่อเขาก็ ก็ถือว่าเฮ็ดอยู่เฮือนอยู่ซานเฮาเนาะพี่น้อง ไม่ได้น้อยได้หลายมันก็เป็นรายได้ของเฮาจ้ะ ดีกว่าเฮาปล่อยเวลาให้มันเปล่าประโยชน์ซื่อๆครับ อยู่กับบ้านกับช่องอย่างน้อยมื้อละ 600 700 800 กำไรมันก็โอเคแล้วครับพี่น้อง ได้อยู่ได้กิน ข้าวบ้านบ่ได้เช่า ข้าวบ่ได้ซื้อเนาะ เฮือนเฮาเอง ภาษีเฮาก็เสียตามที่เพิ่นกำหนดนั่นแหละครับ ก็บ่ได้มากมายอิหยังดอกครับพี่น้อง อ่ะ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเซเว่นน้อย ของวิถีชีวิตพอเพียงหม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละครับ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง ที่ได้บ่พลาดคลิปที่ได้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาครับ สวัสดีครับ